สวัสดีครับคุณผู้ชม 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัสพลังหัวใจไทย ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เพราะที่นี่มีงานใหญ่สะเทือนวงการ แม่ทัพน้อยที่ 1 จัดกิจกรรม ปลูกจิตสำนึกแห่งความรักชาติ รักสถาบัน และเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ ร่วมกับโรงเรียนสาธิตจุฬาและคณะครุศาสตร์จุฬา บอกเลยครับ หอประชุมแน่นทะลักกว่า 1,500 คน ทั้งอาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครอง รวมพลังกันเต็มหัวใจ และคนที่ขึ้นบรรยายวันนี้ไม่ธรรมดา พลโทบุญสิน พาดกลาง ที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบก อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 พูดได้มันสุดๆ ท่านพูดประโยคเดียว แต่ทั้งห้องเงียบกริบก่อนจะปรบมือสนั่น ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ไม่ใช่คำในพิธี แต่คือสายใยแห่งศรัทธาที่ประสานใจคนไทยให้มั่นคงตลอดไป ขนลุกทั้งห้องครับคุณผู้ชม เพราะนี่คือหัวใจไทยที่ยังเต้นแรง หัวใจที่รู้คุณแผ่นดิน เคารพสถาบัน และพร้อมรวมพลังเพื่อความมั่นคงของประเทศ ภาพนักเรียนยืนตรง ร้องเพลงชาติ น้ำตาซึมทั้งหอประชุม ผมบอกเลย ไม่มีคำไหนอธิบายได้ดีกว่า ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย และนี่แหละครับ พลังที่ทำให้เรารู้ว่า ความรักชาติไม่ใช่คำพูด แต่คือการลงมือทำ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยเหมือนกัน พิมพ์ในคอมเมนต์เลยครับว่า หัวใจไทยไม่แพ้ใคร แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 28HB News ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะที่นี่ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ